ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ครับมาแพ็คย่อครับส่งยอส่งปลาพี่น้อง ครับส่งมาส่งปลาไป อันนี้เป็นปลาแห้งพี่น้องนี่ เนี่ยครับประมาณสองโลกว่าๆพี่น้องปลาแห้งส่งไปให้แม่อยู่อุบลครับพี่น้อง เป็นพวกปลา ปลาขี้เดือดที่ลงไปที่ไปนี่เนาะเนี่ย แห้งแห้งแห้งแล้วครับพี่น้อง พอแดด ทั้งแดดทั้งฝนนะพี่น้องเนี่ยครับ แห้งนะครับนี่เป็นพวกปลาจีนพี่น้องเนี่ย นี่ครับส่งไปให้แม่ทางอุบลครับผม ตัวงามๆพี่น้องแห้งนะครับเนี่ย ส่งไปให้แม่ครับแล้วก็ส่งยอครับพี่น้องอันนี้เป็นยอ ครับสิบสี่ศอกพี่น้องยอดำสิบสี่ศอกส่งไปให้พี่ทางอุดรครับผม แต่วันนี้แล้วพี่น้องเดี๋ยวอีกผืนหนึ่งพอดีพี่รับสั่งมาสองผืนนะครับ แบบผืนหนึ่งละอีกอีกผืนหนึ่งครับ นี่ก็เตรียมแพ็คเตรียมยังไว้พี่น้องครับก็จะมีย่อขาวนะพี่น้องเนี่ย นี่ครับบางคนกำลังยอดำย่อขาวเสียพี่น้อง อันนี้เป็นเส้นเส้นหาครับเส้นหา พอดีพี่เราอุดหนุนมาคุณแม่อุดหนุนมาสามผืนครับ ซึ่งเป็นเส้นหาซึ่งเป็น สองเส้นครับนี่อุดหนุนมาครับขอบคุณหลายๆครับ อันนี้ก็จะเป็น กองแกงพี่น้องนี่ครับ จะมีครบสุดจังสีเลยพี่น้อง นี่ครับ เอาไปใส่พี่น้องก็ ผูกกับไม้ไผ่เฮ้านะครับเนี่ย ครับ ผูกไม้ไผ่เฮ้าเรียบร้อยเลยครับเสร็จมาครบเสร็จเลย ไปผูกกับไม้อ่าขาไม้เฮ้าเสียบเขานี่แหละครับผม สี่ขานี่ครับที่ที่ผมใส่พี่น้องเป็นกองแกงอลูมิเนียมครับแถวนี้จะใส่แต่อลูมิเนียมกันพี่น้อง นี่ครับ ความเสือกความยังครับนี่ นะครับพี่ๆถามมากันหลายพี่น้องกระโปรง เป็นแบบ free size พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้องง่ายๆสิ นะครับข้างหลังเขาก็ นี่ครับมันจะมี เสือกมันเขาพี่น้อง นี่ครับ คนตัวใหญ่กับใส่ได้ครับผมเป็นแบบ free size ครับพกพาไปได้ ง่ายพี่น้องครับซอยห้องงัดนะครับบางทีเขาเป็นโยกหรือไปปวดขาปวดหยังจังซี่พี่น้อง ครับ ก็ซอยเขาได้ครับ บ่มีอีหลีก็เอากระสอบพี่น้องเอากระสอบปุ๋ยบ้านเฮาล่ะครับกระสอบปุ๋ยบ้านเฮาเอามางัดก็ได้ใส่แท่งกระโปรงก็ได้พี่น้องเอามางัดแต่ว่าใส่กระสอบก็ต้อง ค่อยๆค่อยเบิ่งพี่น้องห่างเที่ยห้ามมันขาดจังซั่นน่ะพี่น้อง ก็เลยกำลังงัดงัดอยู่ครับหาพอจังว่าปลาใหญ่กระสอบขาดก็ เสียดายพี่น้อง นี่จะเป็น ย่อสองชั้นพี่น้อง นี่ครับย่อสองชั้น อันนี้อุ่นนุ่นมารอบสองนะครับขอบคุณหลายๆครับผมอันนี้เป็นเจ็ดศอก สองชั้นครับเป็นย่อขาวยอดำพี่น้องนี่ครับเดี๋ยวเดินทางแล้วครับผม บางทีอาจจะซ่าได้พี่น้องครับ ครับ อาจจะช้าแหน่ก็ขอโทษขออภัยดีครับก็พยายามเร่งเฮ็ดให้ตามออเดอร์พี่น้อง ครับ บางคนก็ว่าเป็นหยังคือช้าแท้ซั้นดอก <laughs> เงินผู้เฒ่าสิใช้หมดแล้ว <laughs> ครับ อันนี้จะเป็นเส้น เส้นสามพี่น้องเส้นสามเส้นเจ็ดนี่ครับเตรียมแพ็คเตรียมหยังเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็เดินทางไปแล้วครับตัวนี้ ครับ เดี๋ยวแพ็คแพ็คส่งไปครับประมาณอีกประมาณสัก สองมื้อน่าจะฮอดนะพี่น้องสองมื้อน่าจะฮอดครับ อันนี้เป็นเจของเจทางอุดรครับขอบคุณหลายๆครับอุดหนุนมารอบนี้เกือบยี่สิบผืนครับขอบคุณหลายๆครับผมที่อุดหนุน ยอดำอย่างเดียวเลยครับตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวไปส่งไปพี่น้องไหนท่านจะส่งไปที่นี่ครับเดี๋ยวอัดคลิปแล้วเดี๋ยวผมก็
แต่ก่อนมีห้องน้ำตรงไหนหนูยังไม่ขอเข้าห้องน้ำ
ไปส่งให้แม่ครับผม
แต่ก่อนแต่ก่อน
ครับ
หนูทำนี่นะพ่อเนาะเนาะหนูจำได้อยู่ที่หนูมา
แพ็คส่งของส่งหยังพอดีเป็นเป็นมาขายยังอยู่ข้างล่างไอ้ขายของข้างล่างให้กันพี่น้องขายพวก
แต่ก่อน
อ่า
แม่ค้าเคยมา
สิน สินมีสินไม้เท่านี้นะครับ
แล้วมานานแล้วตั้งแต่ห้องน้ำ
อ่าใครสนอกสนใจก็ ทักไลน์เข้ามาพี่น้องบางทีผมอาจจะตอบช้าแน่บางทีโทรมาผมบ่ได้รับก็เดี๋ยวผมโทรกลับไปพี่น้องเพราะว่าบางทีผมอาจจะ อยู่ในคลองพี่น้องบางทีมัน ขึ้นลงมามันลงยากครับผมจึงได้แต่ว่าเป็นหยังเดี๋ยวผมโทรโทรกลับไปคือเก่าพี่น้อง ครับขอบคุณทุกอ่าพี่ๆทุกท่านครับ เดี๋ยวยังไงก็จัดส่งตามคิวตามอ่าตามรอบครับพี่น้องครับอาจจะช้าแน่ ครับแต่ว่าได้กันทุกคนครับผมขอบคุณพี่ทุกท่านครับ